ครับวันนี้หลวงปู่มา ทำภารกิจตรวจเยี่ยม พระ ผู้ป่วยตามวัดต่างๆของตำบล ปงดอนอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ก็ได้มีโอกาสผ่านมาทางเขื่อนกิ่วคอหมา ซึ่งเป็นเขื่อนที่ กักเก็บน้ำไว้อยู่เหนือ อำเภอแจ้ห่ม ตอนนี้กำลังขึ้นไปที่สันเขื่อนข้างบนนู้นครับ มากับ พระ สายัน และโชเฟอร์ขับรถมาให้ ซึ่งโครงการของหลวงปู่จะเข้าตรวจเยี่ยมพระ ที่ผู้ป่วยพระผู้สูงอายุ ตามวัดต่างๆในเขตอำเภอแจ้ห่ม ซึ่งหลวงปู่มีตำแหน่งเป็นพระกีฬานุปถาก ดูแลตรวจสุขภาพพระผู้ป่วยผู้สูงอายุของอำเภอแจ้ห่มเป็นตัวแทนของจังหวัดลำปาง ก็ต้องออกตรวจเยี่ยมทุกๆเดือนเดือนละ2 ครั้ง โอกาสครั้งนี้ก็เข้ามา ในเขตตำบลปงดอน คือจะแบ่งไปแล้วตำบลไปนะตำบลหนึ่งก็ ไปวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งก็ไปตำบลอื่นๆก็ มีถ่ายออกมาให้ดูบ้างไม่ได้ถ่ายบ้าง แล้วแต่โอกาส วันนี้มาทางนี้เห็นเป็นเขื่อนที่ ดูแลเกี่ยวกับน้ำที่จะผ่านไปทางถึงวัดปงชัยก็เลย ถ่ายมาให้ดูกันนิดนึงครับ เป็นธรรมชาติ ที่สวยงามอยู่ในชนบท หุบเขาเป็นหุบเขานะตอนนี้กำลังขึ้นไปที่สันเขื่อนนะครับ ก็ดูตามไปเรื่อยๆแล้ว สันเขื่อนเป็นเขื่อนดินที่มีความสูงจากพื้นราบประมาณ หลายสิบเมตรเหมือนกัน ประมาณนั้นนะประมาณด้วยสายตาน่าจะสูงสัก70-80 เมตร ครับมองลงไปด้านล่างก็เป็น โรงงานไฟฟ้าซึ่งใช้ไฟฟ้าพลังน้ำ ใช้สำหรับ ในกิจการของเหมืองของเขื่อนที่นี่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไปสันเขื่อนอีกระดับหนึ่ง เป็น ระดับสูงสุดข้างบนโน้น น้ำก็มีการระบายน้ำออกไปเรื่อยๆลงจากเขื่อนนี้ไปแล้วก็จะไปพบกับเขื่อน กิ่วลมซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองลำปาง ตอนนี้ขึ้นมาถึงสันเขื่อนแล้ว ครับก็ มองไปทางโน้นก็จะเห็นแม่น้ำเห็นน้ำเต็ม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะจอดรถถ่ายให้ดูเนาะไป จากทางขวาโน้นครับต้นไม้ตรงนั้นจะมีที่จอดรถ สำหรับชมวิว ครับ เดี๋ยวสักครู่จะขับจอดรถแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับก็จะเห็นเป็นเวิ้งน้ำอยู่ เหนืออ่าง เหนือเขื่อน เมื่อกี้เราวิ่งรถบนสันเขื่อนทางนู้นครับ ตอนนี้ลงมาตอนนี้จอดดูตรงนี้ จะมีแท่งปูนวัดระดับน้ำอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ถ้าน้ำอยู่ระดับ พื้นที่มองเห็นนั้น ก็เป็นระดับที่ไว้สำหรับวัดน้ำ อยู่ในเกณฑ์ที่ พอดี คือได้พร่องออกไปแล้ว ถ้าฝนไม่ตกมาก็อยู่ระดับนี้ก็สามารถอยู่ได้ เก็บกักน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี เพื่อทำการเกษตรในฤดู แล้งต่อไป แม่น้ำนี้จะลึกเข้าไปนู้นเห็นภูเขาไกลๆนู้นครับเป็นเขตของอำเภอวังเหนือ ซึ่งเป็นเขตที่ อยู่เหนือสุดของจังหวัดลำปาง เป็น ต้นน้ำ ที่นั้นตรงนั้นก็จะมีน้ำตก วังแก้ว วังแก้วก็จะไหลลงมา ถึงตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำของกิ่วคอหมาระยะทางตรงนี้ก็จากนี้ไปนู้นก็ประมาณสัก เป็นประมาณสัก100 กิโลได้นะ100 กิโลเมตร พอถึงตัวอำเภอวังเหนือแล้วเลยจากวังเหนือเข้าไปอีกในโน้นอีกครับ น่าจะประมาณนั้นนะ100 กิโลได้ แม่น้ำก็เป็นแม่น้ำที่กว้าง กว้างเนื่องจากว่าอยู่หุบเขาระหว่าง หุบเขาซ้ายทั้งขวา นี่ก็ถ่ายมาให้กับ FC ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยไม่น่ากังวลอะไร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันประมาณนี้เนาะ ขออำนวยอวยพรให้กับทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกทุกท่านเทอญ